หากท่านเล่น Android อยู่นะครับ หรือ Windows Phone นะครับ หรือ iPhone นะครับ ท่านคงเปิดกระทู้ไม่ทันชาวบ้านแน่นอนเลยครับ ใช้โน้ตบุ๊กดีกว่า จะเล่นไลน์เล่น M ไวกว่ากันเยอะ นี่นะ จะดูอะไร เห็นไหม มาตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย ทำไม อะไรเนี่ย ทำไมผัวให้เมียทำงานหนัก อ่ะดูหน่อยดิ โฆษณาอีกแล้ว เอ็มไทยมันช้า ดูนี่ดีกว่า
พอท้องพลอยเปลี่ยนมาดูแลตัวเองมากขึ้น ไม่ว่า
เสียเวลาชีวิตจริงๆ ต่อไปจะเป็นคลิปพันเก้าร้อยยี่สิบคูณพันแปดนะครับ นี่ โฟกัสสิ โถ่กล้องมือถือ
Extraction. Get home safe.
ไม่กระตุกนะครับ
Let's just go. Let's get out. Can we please go? Okay.
จบแล้วครับ ขอบคุณครับ